ทริคเทคนิคต่างๆที่ทำให้รู้สึกว้าวตลอดเวลาเนี่ยค่อนข้างเยอะ มีเรื่องเล่า มีเคสจริงๆมาเล่าต่อกันฟังค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆค่ะ ค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ต่างๆจากครูส้มนะคะ ทุกคอร์สเลยนะคะ ก็อย่างแรกต้องขอบคุณทีมงาน ขอบคุณครูส้มที่ให้ความรู้ แล้วก็ทีมงานที่ให้ความร่วมมือต่างๆ จนจบคอร์สนี้ออกมาได้นะคะ คอร์สเรียนของครูส้มไม่ว่าจะเป็น REMC HLDD หรือว่า OD Secret รวมถึง Flipping ที่เพิ่งเรียนจบเนี่ย ถามว่าได้ความรู้เยอะมากแค่ไหนเนี่ย บอกเลยว่าเยอะมาก แล้วก็ทริคเทคนิคต่างๆที่ทำให้รู้สึกว้าวตลอดเวลาเนี่ยค่อนข้างเยอะ มีสูตรลับ มีทริค มีเทคนิค มีเรื่องเล่า มีเคสจริงๆมาเล่าต่อกันฟังค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆค่ะ เราเนี่ยหลังจากเรียนจบแล้วก็ต้องเอาทริคเทคนิคของครูส้มเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับหน้างานที่เราจะเจอ เจอแบบไหนแล้วก็เอาทริคเทคนิคของครูส้มออกมาใช้กับเคสนั้นๆค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ยังลังเลหรือสงสัยเนี่ยบอกเลยว่าลงเรียนกับครูส้มมาเนี่ยน่าจะปีหนึ่งแล้ว มีอะไรให้เรียนรู้ มีอะไรให้รู้สึกว้าว ค้นหาตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา ถามว่าคุ้มไหม ค่อนข้างคุ้มมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ลองตัดสินใจเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของนักเรียนของครูส้มค่ะ ขอบคุณค่ะ